หญิงสาวผู้อาภัพตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองผู้สนับสนุน กู้เย่เห็นว่าชายหนุ่มรูปงามตรงหน้านักติ่งตหลุดจนหน้าแดงคอแข็งถึงขนาดเอ่ยข่มขู่นางนางจึงพยายามกลั้นหัวเราะแล้วพูดว่าพี่เฉิงไม่ต้องกังวลไป ข้าไม่แย่งผลงานของพี่หรอกแต่ว่าในกระเป๋าของพี่มีเงินหรือเปล่าอย่าเอาแต่พูดจาใหญ่โตแล้วพอถึงเวลากลับหน้าแตกนะขายหน้าแย่ สีหน้าของจวินฉีเฉิงแข็งทื่อขึ้นมาแล้วยาเม็ดที่ถูกที่สุดก็ราคาหลายร้อยตำลึงถ้าเป็นยาล้ำค่าหายากเช่นยาเหรินซานหลงหยางหวันเช่นนี้ล่ะก็ ไม่ต้องใช้สมองคิดก็รู้ว่าต้องมีราคาเป็นพันตำลึงแน่นอนรายได้ต่อเดือนของเขาก็แค่สิบตำลึงรวมกับเงินแต่เอียตอนตรุษจีนเมื่อคำนวณในใจเงียบๆแล้วก็ได้ข้อสรุปกับตัวเองว่าแม้แต่ยาเหรินซานหลงหยางหวันแค่เม็ดเดียวเขาก็ยังมีเงินไม่พอซื้อเลย เขาทำสีหน้าเศร้าสร้อยพร้อมส่งสายตาขอความช่วยเหลือไปยังบิดาของตัวเองท่านย่าเป็นแม่แท้ๆของท่านนะท่านพ่อพูดอะไรสักอย่างสิจวินหยงหลัวมองดูสีหน้ากลืนไม่เข้าค่ายไม่ออกของลูกชายถึงกับต้องกลั้นหัวเราะและส่งสายตาช่วยไม่ได้อย่างไม่รู้สึกผิดสักนิดตัวเองเป็นคนพูดเองก็จัดการเอาเองแล้วกัน ถ้าอย่างนั้นน้องเยี่ยเอ๋อเรามาเจรจากันเถอะพี่จ่ายด้วยภาพวาดตัวอักษรหรือหยกได้ไหมภาพวาดตัวอักษรเป็นสิ่งที่เขาขอร้องอ้อนวอนมาจากเหล่าพี่ชายและท่านพ่อ ส่วนหยกเป็นของรางวัลจากเหล่าผู้อาวุโสในมือของเขาก็มีแค่ของพวกนี้ที่มีค่า กู้เย่ยิ้มอย่างสดใสนางเบื่อมุกเดิมๆของจวินฉีเฉิงแล้วจึงเอ่ยว่าเก็บสมบัติภาพวาดตัวอักษรพวกนั้นของพี่ไปเถอะครั้งที่แล้วที่พี่ให้พัดเล่มนั้นกับข้า พี่ทำราวกับว่าต้องลอเนื้อตัวตัวเองออกมาถ้าพวกภาพวาดตัวอักษรพวกนั้นตกมาอยู่ในมือของข้าอีกพี่จะไม่นอนนะร้องห่มร้องให้เอามืออุดปากตัวเองเลยหรือ พี่ไม่ได้เป็นอย่างนั้นสักหน่อยจวินฉีเฉิงคิดภาพตามและอดไม่ได้ที่จะแก้ต่างให้ตนเขาเป็นลูกผู้ชายอกสามศอกจะไปทำตัวเช่นนั้นได้อย่างไร กูเย่กระดิกนิ้วเรียกจวินฉีเฉิงเข้ามาใกล้ๆแล้วกระซิบข้างหูว่าพี่เอายาจากข้าไปได้เลยข้าจะคิดพี่แค่ราคาต้นทุนเดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งรีบร้อน ฟังก่อนข้ามีคำขอเล็กๆน้อยๆจวินชีเฉิงที่ตอนแรกตั้งท่าจะปฏิเสธกลับถูกเย่เอ๋อขัดจังหวะก่อนเมื่อได้ยินเช่นนั้นเขาก็มีสีหน้าจริตงจังขึ้นทันทีเอ่ยอย่างเคร่งขรึมว่าน้องสาวว่ามาเลยหากเป็นสิ่งที่พี่ทำได้พี่ต้องไม่ปฏิเสธเจ้าอย่างแน่นอน พี่ลองคิดดูนะตระกูลกู้ของพวกเราเพิ่งย้ายมาใหม่พวกเราไม่มีหลักฐานใดๆในเมืองเหยียนเฉิงเลย ถ้าสร้างโรงผลิตยากับโรงกลั่นสุราเสร็จเรียบร้อยแล้วจะต้องมีพวกเจ้าถิ่นมาหาผลประโยชน์หรือพวกคู่แข่งก็อาจจะทำเรื่องไม่ดีกับเรา กู้เยี่ยแสดงละครไม่เก่งขณะที่พูดใบหน้าของนางก็รู้สึกเห่อร้อนและนึกดูถูกตัวเองอยู่ในใจความสัมพันธ์ที่มีผลประโยชน์ร่วมกันมันย่อมไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่บริสุทธิ์อยู่แล้ว คนในตระกูลจวินจะคิดว่านางนำของขวัญมามอบให้ในวันนี้เพื่อประจบประแจงพวกเขาให้มาเป็นผู้สนับสนุนอยู่เบื้ององหลังหรือเปล่านะจวินชีเฉิงได้ยินดังนั้นก็เบิกตากว้างและพูดด้วยน้ำเสียงไม่พอใจว่าผู้ใดกล้า เจ้าเป็นคนที่ข้าจวินฉีเฉิงนับเป็นน้องสาวใครก็ตามที่กล้ามาแตะต้องธุรกิจของเจ้า ข้าจวินฉีเฉิงจะไม่ยอมปล่อยมันไปแน่เจ้าไม่ต้องห่วงพี่มีเส้นสายมากพอในเมืองเหยียนเฉิงที่จะดูแลเจ้าจวินชีเฉิงไม่ใช่พวกหนอนหนังสือบ้าเรียนในทางกลับกันเขามีความสามารถทั้งการเล่าเรียนในตำราและศิลปการต่อสู้นอกจากนี้ยังคบหาเพื่อนฝูงมากมาย เพื่อนของเขามีทั้งนักวิชาการที่รอบรู้มีทั้งคุณชายนิสัยอันธพาลอย่างที่เขาพูดในเมืองเหยียนเฉิงแห่งนี้ไม่มีอะไรที่เขาไม่สามารถจัดการได้แน่นอนว่าคนส่วนใหญ่ที่นี่นั้นย่อมเห็นแก่หน้าของตระกูลจวิน เมื่อเห็นว่าจวินฉิงพูดจริงทริงจิมซิงจริงกู้เยี่ยก็ตบหน้าอกด้วยความโล่งใจและรู้สึกซาบซึ้งเกินบรรยายนางแอบตั้งปณิธานเอาไว้ในใจว่า ต่อไปเรื่องของตระกูลจวินย่อมนับเป็นเรื่องของนางถ้าหากนางสามารถช่วยได้นางก็จะช่วยอย่างเต็มที่ ฮูหยินผู้เฒ่าจินยิ้มและมองดูเด็กๆกระซิบกระซาบกันด้วยความเอ็นดูพลันก็รู้สึกขึ้นมาว่าทั้งสองพอยืนอยู่ข้างกันก็ดูเหมาะสมกันดีคนหนึ่งหล่อเหลาคนหนึ่งน่ารักน่าเอ็นดู น่าเสียดายที่หลานชายของนางไม่ฉลาดด้านความรู้สึกถึงได้มองแม่นางน้อยเป็นแค่น้องสาวเช่นนี้ พี่เยี่ยเอ๋อเสียงเด็กน้อยดังมาจากนอกห้องโถงจากนั้นร่างกลมก็ปีนขึ้นบนธรณีประตูด้วยความยากลำบากและรีบวิ่งไปหากู้เยี่ย เสี่ยวชีสวี่กู้เยี่ยก้มลงไปรับเจ้าก้อนเกี๊ยวตัวต้วนตัวตัวต้วนขึ้นมาอุ้มพร้อมกับหยิกใบหน้าเล็กๆที่อ้วนกลมของเขาจวินชีสวี่วัยห้าขวบมีใบหน้าเล็กๆอมชมพูและดวงตาคู่สวยราวกับไข่มุกสีดำ ปากเล็กๆสีดอกกุหลาบผิวขาวละเอียดอ่อนราวกับหยกสลักถ้าโตเป็นหนุ่มเมื่อไรจะต้องหล่อเหลาดึงดูดบรรดาสตรีให้ต่อแถวยาวเหยียดแน่นอน พี่เยี่ยเอ๋อข้าคิดถึงพี่เด็กน้อยพูดฉอเลาะเขากอดคอของกู้เยี่ยและประทับรอยน้ำลายไว้บนใบหน้าของนางเต็มไปหมดจวินฉีเฉิงอุ้มหลานชายตัวน้อยของเขามาจากกู้เยี่ยจากนั้นก็จิ้มจมูกเจ้าตัวเล็กแล้วพูดว่าเยี่ยเอ๋อเป็นน้องสาวของอาเจ้าต้องเรียกนางว่าอาเยี่ยเอ๋อ ไม่เอาเป็นพี่สาวเยี่ยเอ๋อของข้าต่างหากเด็กน้อยผลักหน้าใหญ่ๆของท่านอาของตนออกไปด้วยความรังเกียจและพยายามดิ้นรนเพื่อลงไปที่พื้น เขาไม่อยากให้ท่านอาที่ตัวแข็งไปทั้งเนื้อทั้งตัวมากอดเขาเขาชอบพี่สาวแสนสวยที่ตัวนุ่มแล้วก็หอมต่างหากเมื่อลงไปที่พื้นได้สำเร็จ เขาก็โถมตัวเข้าหากู้เยี่ยอีกครั้งสวีเอ๋อชอบพี่เยี่ยเอ๋อถ้าสวีเอ๋อโตแล้วสวีเอ๋อจะแต่งงานกับพี่เยี่ยเอ๋อ ฮูยินจวินกังวลเรื่องการแต่งงานของเจ้าหลานชายวันๆนางเอาแต่บ่นเรื่องนี้ไม่รู้จวินฉีดวิไปฟังแล้วจะมาพูดตั้งแต่เมื่อไรเจ้าเด็กคนนี้ฟันแท้ยังไม่ขึ้น ก็คิดเรื่องแต่งงานซะแล้วน่าเป็นห่วงยิ่งกว่าเหล่าอาอาของเขาเสียอีกหลังจากได้ยินดังนั้นฮูยินจวินและจวินหยงหลัวสองสามีภรรยาก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมา กู้เยี่ยอุ้มเด็กชายตัวน้อยไว้ในอ้อมแขนไม่รู้จะหัวเราะหรือร้องให้ดีถึงตอนนั้นกว่าเจ้าจะโตอาก็คงจะแก่แล้วเสี่ยวชีสวิควรเลือกภรรยาที่อายุน้อยกว่าเจ้านะ ไม่เอาน้องม่านเอ๋ออ่อนแอเกินไปเอะอะก็เอาแต่ร้องให้อยู่กับนางไม่สนุกเลย ดีสู้อยู่กับพี่เย่เอ๋อไม่ได้สักนิดสวิเอ๋อไม่อยากแต่งงานกับเด็กขี้แยะที่วันๆเอาแต่ร้องให้ถ้าแต่งกับพี่เย่เอ๋อต่อไปข้าก็ไม่ต้องกินยาขมๆแถมยังได้กินน้ำหวานด้วยที่แท้เจ้าเด็กน้อยก็มีแผนการนี่เอง ภายในห้องโถงอบอวลไปด้วยเสียงหัวเราะพอเห็นทุกคนหัวเราะเยาะเขาเสี่ยวชีสวีก็ฝังใบหน้าของเขาไว้ที่ไหล่ของกู้เย่อย่างเขินอายขนาดท่านแม่เรียก เขาก็ยังไม่ยอมเงยหน้าขึ้นมาเลยตอนนี้เขายังคิดไม่ถึงหรอกว่าเด็กน้อยขี้แยะที่ตนปฏิเสธสุดท้ายจะกลายมาเป็นภรรยาของตนจริงๆแถมยังเป็นเขาเองที่เป็นฝ่ายตกหลุมรักนางก่อนจนรบเร้าไม่หยุดให้ท่านพ่อท่านแม่ไปสู่ขอจวินชีสวีตัวอบอ้วนจวินชีเฉิงกลัวว่ากู้เย่จะเหนื่อยจึงรีบไปรับเจ้าตัวเล็กมาอุ้มไว้เองเสี่ยวชีสวีมุ้ยปากอย่างไม่พอใจ พอกู้เย่นำขนมที่นางนำมาด้วยยื่นให้เจ้าตัวเล็กเสี่ยวชีสวีก็ลืมความไม่พอใจเมื่อครู่ทันทีและหันไปสนใจขนมต่างๆแทนมีแต่ขนมหน้าตาแปลกใหม่น่าสนใจ ทั้งทาร์ตไข่พุดดิ้งเยลลี่กู้เย่ตั้งใจนำมาแต่ของที่มั่นใจว่าเด็กๆจะชอบ เจ้าตัวเล็กกินไปยิ้มไปอย่างมีความสุขแถมยังบอกอีกว่าจะกลับไปกับพี่เย่เอ๋อไปเป็นน้องชายของนางเพราะเขาจะได้กินขนมอร่อยๆทุกวัน สองปูหลานตระกูลกู้อยู่รับประทานอาหารกลางวันที่เรือนตระกูลจวินอย่างอบอุ่นหลังจากกลับจากเรือนตระกูลจวินไม่นานในเมืองเหยียนเฉิงก็แทบไม่มีใครไม่รู้จักตระกูลกู้ที่สร้างโรงผลิตยาและสนิทชิดเชื้อกับตระกูลจวิน นอกจากนี้เรื่องที่ประมุขตระกูลกู้เป็นเพื่อนร่วมสนามรบกับแม่ทัพผู้เฒ่าฉู่ก็แพร่สะพัดออกไปทั่วพอมีสองตระกูลใหญ่แห่งเมืองเหยียนเฉิงสนับสนุนอยู่เบื้องหลังเช่นนี้เหล่าคนที่คิดจะหาเรื่องทำลายโรงผลิตยาก็ไม่กล้าทำอะไร โรงผลิตยาตระกูลกู้จึงดูเหมือนจะตั้งหลักในเมืองเหยียนเฉิงได้ในพริบตาในสายตาของใครหลายคนโรงงานผลิตยานี้ค่อนข้างลึกลับ เพราะพวกเขารู้แค่ว่ามันถูกสร้างโดยตระกูลกู้ว่ากันว่าตระกูลกู้เป็นลูกศิษย์โดยตรงของปราชญ์โอสถมีหลายคนที่ไม่เชื่อ เพราะแซ่อย่างเป็นทางการของลูกศิษย์โอสถคือแซ่เจียงและพวกเขาก็ไม่เคยได้ยินว่ามีลูกศิษย์คนอื่นอีก แต่อย่างไรก็ตามมีแพทย์โอสถและเจ้าของร้านขายยาเคยเห็นว่าลูกชายคนเดียวของแพทย์โอสถใหญ่เจียงเข้าๆออกๆที่โรงผลิตยาแห่งนี้อยู่เสมอ ก็อดไม่ได้ที่จะเดาว่าโรงงานผลิตยานั้นแท้จริงแล้วเป็นธุรกิจของแพทย์โอสถใหญ่เจียงเองและถูกส่งต่อให้ลูกชายเพื่อฝึกประสบการณ์ บางคนบอกว่าโรงงานผลิตยานี้เป็นของตระกูลจวินและตระกูลฉูร่วมกันสร้างแล้วเชิญแพทย์โอสถอาวุโสมาเป็นผู้ดูแลต่างหาก